สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie on the Vlog กับ U S Day ตามใจเธอ หนึ่ง วันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาตามใจทุกคนนะครับ หนึ่ง วันเต็มเลยนะครับ มีเวลาให้ทุกคนทั้งวันเลยนะครับผมผมจะใช้ฟีเจอร์ใน ไอ จี นะครับ ตั้งคำถามหรือว่าตั้งโพลให้ทุกคนนะครับ ได้มากดตอบคำถาม แล้วเดี๋ยวผมจะไปเลือกนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนจะให้ผมทำอะไรกินอะไรไปที่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปตั้งคำถามกันเลยดีกว่าครับผมว่าวันนี้เราจะไปไหนกันดีเธอปึ้งเราก็จะใส่ question เข้าไปนี่เลยนะครับ เรามารอดูคำตอบกันดีกว่าว่าทุกๆคนนะครับอยากจะให้ผมไปที่ไหนกันบ้างนะครับแล้วสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกัน ระหว่างนี้นะครับ ผมจะไปเลือกเสื้อผ้ารอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูคำตอบกันว่าวันนี้นะครับทุกคนจะให้ผมไปที่ไหนนะครับ กลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกับคำตอบของทุกๆคนนะครับผมมีบางคนบอกให้ไปเชียงใหม่เลยโอ้โหผมจะจองตั๋วทันหรือเปล่า ไปดูสวนสนุกกัน ไปหอศิลป์ครับ ไปปล่อยใจไปกินชาบูไปกินข้าว เรื่องกินนี่ไม่พลาดอยู่แล้วครับผมแต่ว่ากินที่ไหนอ่ามีคนบอกว่าสยามมา มีคนบอกไปนอน ผมว่าที่ที่ง่ายที่สุดสำหรับการไปในวันนี้นะครับ นั่นก็คือสยามนะครับทุกคน เพราะว่าเห็นหลายๆคนพิมพ์ตอบกันมาเยอะว่าให้ไปที่สยามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสยามกันนะครับ นี่ผมตอบโอเคนะครับสำหรับการไปสยามในวันนี้นะครับ question นะครับ หรือว่าโพลที่ผมจะถามเป็นอันต่อไปนะครับผมผมจะถามว่าผมจะแต่งตัวลุคยังไงไปสยามดีนะครับผมโดยให้ทุกคนเลือกนะครับ ระหว่างลุคพี่จักรนะครับ หรือว่าลุคน้องแจ็คนะครับผมและนี่นะครับก็คือลุคแฟชั่นอากาศหนาวนะครับ มาพร้อมกับกางเกงยีนและเสื้อสเวตเตอร์ใส่แล้วน่าจะร้อนน่าดู และนี่นะครับก็คืออีกลุคหนึ่งนะครับที่เป็นลุคสบายๆนะครับ เป็นลุคกางเกงขาสั้นนะครับ กับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับ ง่ายๆครับไม่ร้อนครับอันนี้ และตอนนี้นะครับผมก็เลือกเสื้อผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุคพี่จักรนะครับผมที่เป็นลุคแฟชั่นอากาศหนาวนะครับลุคน้องแจ็คนะครับผมก็จะเป็นลุคสบายๆนะครับกางเกงขาสั้นกับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับผมก็นี่นะครับทุกคนเลือกกันว่าอยากให้ผมใส่ลุคไหนไปเดินสยามกันนะครับผมแล้วก็รอประมาณ สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามา ดู ผลโหวตกันดีกว่านะครับ ก็ผลโหวตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้แต่งเป็นลุคสบายๆสไตล์นอจก นี่เลยคาดไม่ถึงเหมือนกันครับนึกว่าทุกๆคนอยากจะให้แต่งเป็นแบบลุคแบบพี่จักรอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรยังเห็นผมเป็นโพลูกอยู่ใช่ไหมฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เป็นลุคสบายๆนะครับผมสงสัยกลัวร้อนแต่ดีแล้วครับ เลือกแขนสั้นขาสั้นให้เพราะว่าผมว่าวันนี้ร้อนแน่ๆดูจากแสงแดดข้างนอก โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ makeup สักเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอน finish look กันเลยนะครับ บ๊ายบาย และนี่นะครับก็คือ finish look ของวันนี้นะครับ สบายสบายสไตล์นจกนะครับทุกคน เสื้อเชิ้ตแขนสั้นแล้วก็เตรียมแว่นตาสีดำไปเล็กน้อยนะครับผม step ต่อจากนี้นะครับ ก็คือเราจะเดินทางยังไงนะทุกคน ถ่ายรูปอัปเดตทุกๆคนก่อนนะฮะ หนึ่งสองเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปแชร์ลงใน story นะครับทุกคน นี่ step ต่อไปนะครับ รถหรือว่า บี ที เอส ดี ถ้าผมไปสยามผมจะไม่ไปคนเดียวแน่นอน ผมจะชวนทีมงาน โอ ที เอช ไปหลายๆคน เดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะได้ขับรถไป หรือว่าจะได้นั่ง บี ที เอส ไปนะครับ แล้วผลโหวตก็ออกมาแล้วนะครับทุกคนเป็นขึ้น บี ที เอส ไปกับเธอ พร้อมสุดๆสำหรับการไปเที่ยวสยามวันนี้นะครับ โอเค ไปเจอกันที่ บี ที เอส นะทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ บี ที เอส แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่แฟรงค์
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้เราไปไหนกันฮะ
ไปสยามครับผม Challenge Us Day
ตามใจเธอ
ใช่ตามใจเธอ one day
พูดแค่นี้ก็สนุกแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว นี่ก็คือเขาโหวตให้ผมแบบมาขึ้น บี ที เอส กันเนี่ย
อ๋อ
เกือบได้ขับรถไปสบายๆแล้ว แต่ว่าทุ่มทุ่มเทนะฮะอันนี้
เขาอาจจะอยากเห็นอะไรใหม่ๆ
ใช่ มันกดยังไง
เดี๋ยวผมจะรับบทเป็นตากล้องมือโปร
คนอยู่ที่สถานีพระโขนง สยามอยู่นี่ สยามอยู่ไหนอะ
ปกติมา บี ที เอส บ่อยไหม
ไม่ไม่บ่อยครับ แต่ก่อนอ่ะจะบ่อยเพราะว่าเป็นนักเรียนนะ
อ๋อ
นักเรียนก็ต้องขึ้น บี ที เอส
เราไปฝั่งไหนอะ
ไปสยามฝั่งไหนอ่ะ
<laughs>
คูคตไม่แต่ก่อนมันไม่มีอันนี้นะมันไม่มีคูคตนะ
เฮ้ย
แต่ก่อนมันเป็นสุดแค่หมอชิด
จริงหลังๆมาคือเดินทางงงแล้วว่าหลงทางอะ
ใช่
เลยหมอชิดไปคืองงแล้ว แล้วเราไปถึงนู่นเราทำอะไรดีอะ
ถึงนู่น
เออ
หาของกินไหม
ไหนๆวันนี้ก็เปิดตามใจทุกคน
ใช่ฮะ
หรือเราก็ให้ทุกคนเลือกทุก
ให้ทุกคนเลือก
กี่สถานีอะ
แปดสถานีแปดเก้าสถานี
ยาวๆ ครั้งสุดท้ายที่มาเดินเล่นสยามคือเมื่อไหร่อะอะไร
ที่เดินเล่นจริงๆเลย
เออที่มาเดินเล่นเนี่ยที่เพราะปกติมาทำงานปะ
ใช่ครับอย่างเงี้ยเดินเล่นจริงๆเลยก็ หลายปีแล้วอะตั้งแต่แบบ ก่อนขึ้นมหาลัยอะ
มันคนละวายเนาะหมายถึงว่ามาไปทำงานกับ ไปทำงานกับไปเดินเล่นก็คนละแบบเลย
ใช่
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้น
นี่ก็ตื่นเต้นเอา
ปกติไปเดินเล่นก็คือแค่แบบช้อปปิ้งอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
ดูเสื้อผ้า
เขาบอกว่าเด็กกรุงเทพคริสเตียนนี่คือหน้าตาดีมาก
ผมนะฮะ
<laughs> เรื่องจริง
จริง
เรื่องจริงเหรอไม่ไม่เถียงอีก
กล้องอยู่ ถึงสยามแล้วนะฮะ
<laughs> แต่เดี๋ยววันนี้เรานัดคนอื่นมาด้วยนี่ใช่ไหมทีม โอ ที เอส
ทีม โอ ที เอส ทุกคนนะต้องมาเป็นเพื่อนแจ็คกี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้นะครับ ถึงที่สยามแล้วนะครับ เย้ ตอนนี้หิวมากๆ เดี๋ยวเราจะไปเปิดโหวตกันว่าจะให้เราไปกินอะไรกันดี แล้วก็รอคนพิมพ์คำตอบมาว่า อยากจะให้เราไปกินอะไรกัน
งั้นระหว่างนี้เราก็ไปเดินไหม
ได้ครับ เราไปเดินกันดีกว่า
ลงไปเดินกันดีกว่า
เพราะปกติไม่ค่อยมาเดินสยามหรอก
อืมเราไม่ได้มาเที่ยวนานแล้วก็ต้องเป็น feel อย่างนี้แหละนักท่องเที่ยว
แล้วเมื่อก่อนมาบ่อยไหมตอนเด็กๆ
มาบ่อยมาบ่อยโตแล้วก็ไม่ค่อยมา เพราะว่าแก่แล้วขามันก็ปวดอ่ะ แล้วก็ข้อเข่าก็ไม่ค่อยดี เดินเยอะก็ไม่ได้
เรายังเด็กอยู่เรายังเด็กกันอยู่
โอเค
อันนั้นคือฉันหรือเปล่าอันนั้นคือฉันหรือเปล่า
พอจะเป็นเด็กสยามได้ไหมครับ ระหว่างรอคำตอบนะครับ หากาแฟดื่มกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราต้อง boost energy เราออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็งบที่เรามีในการใช้จ่ายวันนี้มีประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท
อันนี้ทีมงานก็ได้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ทีมงานได้ทุกคนเลยครับ
เฮ้ยตากล้องยิ้มเลยนะ
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะฮะพี่เติร์ดบอกว่ากินหมูกระทะ น้องเอิร์ธบอกว่า hot girl หม่าล่าสยามสแควร์ ซื้อของไปทำอาหารที่บ้าน ผมอุตส่าห์มาที่สยามขนาดนี้แล้วจะให้ผมซื้อกลับไปกินที่บ้านอีกแล้วฮะ ข้าวราดแกง ก็กินหมดแล้วอะกินเคยกินมาหมดแล้วมันก็ค่อนข้างค่อนข้างน่าเบื่อ อยากจะหาอะไรที่มันท้าทาย adventure หน่อยอะไรเงี้ย เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นแบบ ญี่ปุ่นแบบใด เพราะว่ามันเป็น maid cafe มีข้าวขายไหม
มี
โอเค
และที่เหลือคืออะไรอ่ะ
ที่เหลือเป็นชาบูหมูกระทะอะไรยากไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ดูท้าทายแล้วก็ดูง่ายดีใช่ไหมผมอยากไปเหมือนกันเพราะว่ามันแบบใหม่ด้วยผมไม่เคยไปเลยเห็นเขาบอกว่าสั่งอาหารแล้วต้องเสกเป่ามนต์ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าต้องทำด้วยนะ
อันนั้น เราทุกคนต้องทำด้วยนะ
เราทุกคนต้องทำด้วยนะ หอมมาก อันนี้มันจะแบบ อืม มันจะมีความแบบ ติดส้มนิดนึง มี green apple ด้วยนะ ก็มีแบบหวานปลายๆนิดนึง
นี่คือกินรู้ได้ขนาดเนี้ย
รู้เลย ไม่ถุงอยู่นี่ <laughs> อากาศประเทศไทยคือร้อนมาก ตอนนี้นะครับกำลังจะเดินไปที่ maid cafe ที่มาบุญครอง แต่ก่อนตอนเด็กๆนะ ชอบมาเดินมาบุญครองมาก มาบุญครองอาจจะมีขายพวกแบบว่า แผ่นเกมอะไรเงี้ย PlayStation เดี๋ยวเราเดินไปที่ maid cafe ก่อนนะครับทุกคน
ไม่หรือว่าเราขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไป
ขออนุญาตหลงทางก่อนนะฮะ
เล่าวีรกรรมเมื่อกี้ให้ฟังหน่อยเลย
ครับตอนเรียนอยู่มัธยม คือคุณครูจะชอบแบบ ยึดโทรศัพท์อะไรเงี้ยแบบห้ามเล่นโทรศัพท์ ระหว่างเรียนนะอะไรเงี้ยเราก็จะเก็บโทรศัพท์ไป ผมก็จะมีวิธี อันชั่วร้ายของผม ผมอะมาเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนนี่แหละเออเห็นเอ๊ะทำไมโทรศัพท์มันราคาถูกแปลกๆใช้ไม่ได้มันเป็นโทรศัพท์ mock up พันสองพันอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำหนักเหมือนจริงนะแผนการชั่วร้ายในหัวเราก็คือ เราจะซื้ออันนี้แหละไปให้คุณครูยึด แล้วเราก็จะเก็บของจริงไว้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นอะไรที่ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับทุกคนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เสียดายตังค์ด้วยครับผมไม่รู้ทำไปทำไม อ้าวเจอแล้ว พี่แฟรงค์เคยมาไหมครับ
ไม่เคยครั้งแรก
พลพลเคยมาไหมครับ
อันนี้คือการเปิดตัวเดบิวต์เลยร้านนี้
เปิดตัวเดบิวต์สรุปนี่อยากเป็น maid
เอ้ย
<laughs> คือเขามี performance ด้วย เอาแวบแวบให้ดูแป๊บนึงฟับนี่ตอนนี้พอ
เดี๋ยวแจ็คกี้จะไปแจมนะ
เดี๋ยวที่จะไปแจม ตื่นเต้นมากครับทุกคน ผมไม่เคยมาอะไรแบบนี้มาก่อน เราเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วก็เห็นที่เป็น maid cafe เหมือนกัน มันอยู่ในอนิเมะอ่ะทุกคน
ปกติดูการ์ตูนแบบการ์ตูนอนิเมะปะ
ดูดูดูชอบดูมาก
ไปอยู่กับหมอสาว ได้เลย
My Hero Academia Jujutsu One Piece Fairy Tail Naruto
อย่างนี้ก็มีโอกาสที่ทุกคนจะได้เห็นแจ็คกี้เป็น maid ใน
อ่าจงกินให้อร่อย
เดี๋ยวจะให้เขาสอน
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้เขาสอนดีกว่า
ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเรียกน้องเมดนะคะทำท่าเนียนๆแบบนี้นะ
ได้ครับ
มาเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันชูมือขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เนียนๆพูดเนียนๆ
เนียนเนียน
เดี๋ยวจะให้แจ็คกี้สั่งอาหารทั้งวันเลยวันนี้
ใช่
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็อย่าลืมทำท่าเนียนๆเรียกน้องเมดนะคะ
เนีย
โอเคครับ
อ่าเนียนๆดังๆเลยนะ
ได้เลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาครับ
อยู่ในดินแดนแห่งความฝันเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
เอ๊ะเรายังอยู่ในงบไหมนะ
เกินงบแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าสั่งเป็น full course ก็จะยังอยู่ในงบ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราอยากดูโชว์ เราต้องเลือกเป็น full course นะสิ
ไหนๆเรามาแล้วเราก็ต้องได้ดูโชว์แหละ
ใช่ก็ต้องได้ดูโชว์
แจ็คกี้เรียกอะไร
เนียนเนียน
ยังไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยินเลย
เนียนเนียน <laughs> อยากได้ที่คาดผมต้องทำยังไงอะฮะ
อ๋อเดี๋ยวออเดอร์เสร็จแล้วน้องเมดจะหยิบมาให้
อ๋อโอเคครับ
ถ้าหากน้องเมดพูดคำว่าเสนูเนี่ยรบกวนทำท่าปักคิ้วอย่างนี้ด้วยนะ
อย่างนี้ฮะ
ใช่ทุกท่านค่ะในท่านตอนนี้ทำการสั่งเมนู full course ได้แล้วค่ะありがとうございますเซโนะปักคิ้วได้เก่งมาก
ขอบคุณครับ
รู้เลยว่าโลกอยู่ตอนนี้โลก
โลกมากเลยอะทำตัวไม่ถูกเลย
ซ่อนความโลกอยู่ใน
<laughs> เย้ ตอนนี้เราได้ที่คาดผมมาแล้วนะฮะ เนียนเนียน <laughs> เป็นไงบ้างครับ
นี่นี่
<laughs> ว่าเขาจะโชว์หรือยังอ่ะ นอกจากจะได้กินอาหารอร่อยแล้วยังได้เห็นความสามารถในการวาดรูปด้วย
อ่าอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ แต่ท่านชื่ออะไรคะ
ชื่อแจ็คครับ
แจ๊ค วาดมือเป็นรูปหัวใจแล้วก็พูดว่าโอมจงอร่อยขึ้น
โอมจงอร่อยขึ้น
เสร็จแล้วทำท่าโมเอะโมเอะ
โมเอะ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 
โมเอะ
โมเอะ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 โอเคฮะ
โอ
โอมจงอร่อยขึ้นโมเอะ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 นี่ มันอร่อยขึ้นแล้วอ่ะทุกคน แกงกะหรี่หน้าไข่นะฮะ ของที่ร้าน เมดริมินนะฮะ Enjoy อ่ะ
บันเทิงใจอะบันเทิงใจสุดๆคืออยากชวนเพื่อนมาเยอะๆกว่านี้
ใช่
คือ
มาแค่นี้ก็เขินๆโมเอะโมเอะจงอร่อยขึ้น
จริง
สวัสดีครับ เนียนเนียน
เก่งมากขออนุญาตนะ งั้นเดี๋ยวก่อนทานนะคะเราจะมีการไล่มนต์กันอีกรอบนึงนะทำพร้อมกันนะสามสองหนึ่งโออิชิคินาเนะจุ๊บจุ๊บว้าเย้เก่งมากทานให้อร่อยนะ
โอ้ยชินาน เอาเลยครับ
ครับถือว่ารสชาติดีเลยนะทุกคนถือว่าผ่านเลยรสชาติเก้าเต็มสิบอ่ะ
เอ้ย
แต่ว่าแกงกะหรี่ ผ่านเลยครับผม ขออนุญาต enjoy eating ก่อนนะฮะตอนนี้นะครับทุกคนเราใกล้จะทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่มี plan เลยว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะไปที่ไหนต่อก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดโพลนะครับให้ทุกคนมากดโหวตกันว่าอยากจะให้ผมทำอะไรต่อให้เลือกระหว่างไปเดินดูหนังสือที่ร้านหนังสือหรือว่าไปเดินช้อปปิ้งหรือว่าไปร้องเพลงกลางสยามอ่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมี live performance ให้เราดูด้วยนะครับผมตื่นเต้นมากเลยว่าจะจะมีโชว์ยังไงให้เราดูบ้าง ส่วนนี้ก็คือ ไอศกรีมนะฮะ เนียนเนียน เราต้องดังว่าเนียนเนียน เราจะได้ดูโชว์แล้วทุกคน
ไหมกุมารอินุ
ได้เลย
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวเรารอดู live show เลยนะฮะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยือนดินแดนแห่งความฝัน
เย้ เย้ เพลงยาวซะด้วย สนุกมาก เย้ เสร็จแล้ว
เราเช็คบิลไหม
live performance เดี๋ยวเราเช็คบิลกันดีกว่านะฮะก็ระหว่างรอ บิลนะครับเรามาดูผลโหวตกันดีกว่าว่า โอ้โห เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะทุกคนร้องเพลงกลางสยาม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แย่ละ
แล้วเราต้องไปขอใครร้อง
นั่นสิเราจะไปขอใครร้องสำหรับวันนี้จบลงไปแล้วนะครับเนียนเนียนนะครับ ที่ร้านเมดคาเฟ่อิ่มอร่อยมาก speed speed เมื่อกี้ฝนตกเราก็เลยเครียดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าฝนตกแล้วเราจะร้องเพลงกลางสยามยังไงพอเดินมาอีกทีปุ๊บฝนหยุดตกแล้วก็เลยโชคดีไป จริงๆเห็นมีน้องแบบว่าที่เป็นวงดนตรีเล่นอยู่ ตรงข้างๆสยามกิจก็เลยให้ทีม โอ ที เอช ก็คือพี่แฟรงค์เนี่ยแหละครับไปดีลมาให้ว่าพี่แจ๊คกี้ไปแจมด้วยได้ไหมอย่างนี้
เขาเลือกกันมาเราก็ต้อง
ใช่
ผิดคำพูดไม่ได้
ก็เลยเดี๋ยวจะไปขอน้องๆแจมแต่ว่าไม่รู้น้องๆจะเล่นเพลงแจ๊คกี้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปรอดู
กี่เพลงนี่สิบเพลง
โอ้สิบเลยเหรอ
สิบเลย
ร้อยไปปะ
สยามมันพัฒนาไปขนาดนี้เลยเหรอโอ้ จริงๆคือมีหลายวงมากเลยนะแต่ก่อนแจ๊คกี้มาเป็นเหมือนแบบประกวดวงดนตรีใช่ไหมมีงานประกวดก่อนอะถึงจะได้มาโชว์อะไรเงี้ย จะมาแบบเล่นแบบนี้ไม่ได้เลยการเปิดโอกาสให้น้องๆเด็กๆที่แบบว่ามีความสามารถแบบออกมาโชว์อะไรเงี้ย
วันนี้เราก็เลยจะมาโชว์
อ๋อวันนี้เราก็เลยจะมาโชว์
ความสามารถซะหน่อย
ทำให้แบบ ความความฝันวัยเด็กมันถูกเติมเต็มไง อ่า และนี่ก็คือน้องๆ
ขอเสียงให้พี่แจ๊คกี้จักรินหน่อยได้ไหมคะ
นิดหน่อยครับผมตื่นเต้นเพราะว่าแบบเป็นความฝันวัยเด็กเราอะเนาะที่แบบว่าเออจะได้มาร้องเพลงกลางสยามอะไรเงี้ย เออเราไม่เคยทำเลยสักครั้งในชีวิตอะแต่หมายถึงเล่นคอนเสิร์ตเคยเล่นนะตรงเนี้ยแต่ว่าไม่เคยมาร้องกับน้องๆอะไรเงี้ยคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็แบบมาดูอะไรเงี้ยดีใจมากๆด้วยที่แบบว่าได้มาเจอเด็กๆก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ปกติ <laughs> อะไรหรอ
ทุกคนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อนพี่แจ๊คกี้มาแล้วค่ะ ขอเสียงให้พี่แจ๊คกี้เดินเข้ามาตรงนี้
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน หลายหลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมีทำ challenge Us Day ทำเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปใช่ ชื่อเพลงว่า Us ขอขอพี่แจมด้วยนะครับ
ตามสบายเลยค่ะพี่เป็นเกียรติมากค่ะ
ขอดูมือหน่อยแล้ว ฉันรู้เวลาที่เธอไม่อยู่ ใครร้องได้ช่วยร้องพร้อมกันหน่อยแล้วไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา แค่ใคร เอ๊ะ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นมากเลย เก่งมากน้องๆเก่งมาก
เดี๋ยวลองเล่นเพลงพี่ดีไหมคะ
เล่นได้ด้วยเหรอครับ
เล่นได้ค่ะ
อ่า อ่าโอเคขอเสียงหน่อยแล้ว ตื่นมาตอนเช้า นี่เป็นวันเสาร์วันจะได้เจอเธอสักที เธอจะอยู่ไหน จะไกลแสนไกล วันไปหาเธอได้ทุกที่ ฮัลโหลเธออยู่ไหน
อ๋ออยู่เขาใหญ่
Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. She takes all of me, she takes all of me, keeps me warm, the cold night. Cause you're my สุดยอด Yes, I Sunshine and I can be the sky. Till the day I die. ขอบคุณน้องๆมากครับ ที่เจ็บกว่าจากลาคือเราต้องจากกันจะมันไม่เกิดขึ้นคงไม่รู้เธอสำคัญขนาดนั้น ไม่เคยไม่ให้ความสำคัญ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆวงลูน่าด้วยนะครับ หมดหน้าที่ในวันนี้แล้วนะครับน้องๆเก่งกันมากๆเลย คิดว่าในอนาคตน้องๆจะพัฒนาขึ้นได้มากกว่านี้อีกแน่นอนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณพี่แจ๊คกี้มากค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์คนที่สยาม หนึ่งร้อย คนนะครับผมไม่ใช่จบลงมาแล้วนะครับกับ Us Day Challenge นะครับผมเหนื่อยมากๆ แต่ว่าก็สนุกมากๆเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ได้ไปแบบ maid cafe เดินทางผ่านด้วย บี ที เอส ได้มาร้องเพลงกับน้องๆอะไรเงี้ย happy มากๆครับผมก็วันนี้สยามเปลี่ยนไปเยอะมาก สุดท้ายนี้นะครับฝากเพลงของแจ็คกี้ด้วยนะครับ ของ อี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ Who I Found นะครับผมแล้วก็ฝาก เอ็ม วี เพลง Us ด้วยนะครับผมก็ปล่อยแล้วนะครับทาง Channel Jackie Jackrin นะครับผมฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ อี พี ต่อไป